อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับแอดแบงค์เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับก็พี่คิดอะไรดีๆออกแล้วนะครับคือ คลิปนี้นะครับก็คือผมได้คิดทำการผมจะไปลาก NPC ของเด็กๆน้องๆหนูๆชาวบ้านนะครับที่เลี้ยงไว้นะ แล้วแบบผมจะวางเรือใช่ไหมแล้วผมก็ขับมันออกมาแล้วมันจะเหมือนกับหลอนๆหน่อยก็คือผู้เล่นมันเห็นปุ๊บมันก็จะเห็นเป็นแบบไอ้เหี้ยทำไมมันมาขับเรือเองอะไรประมาณนี้นะครับก็มีวิญญาณนะครับก็คือแต่ถ้าวับไปหาใครแล้วเจอแบบ เจอพวกที่มันสามารถขี่ได้หรือว่ามันพาหนีได้ผมก็จะพามันหนีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ <laughs> ไม่ต้องแล้วแต่แอดห้ามวะมาหานะไม่ว่า <laughs> ไอ้นี่พิมพ์ดักเลยอ่ะ จบแล้วนะครับได้นะครับ ไม่ว่างด้วยไม่ว่างก็มา อ่ะคนแรกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์ในนี้ก่อนนะครับคนแรกผมจะไปหาใครดี คนที่มันพิมพ์ในเกมเก่งๆอ่ะ ใครบ้างวะโอนไปแล้วต้องอาสาคนที่อยู่ในบ้านด้วยอ่ะเอาคนนี้แล้วกันนะครับ โอเค โอเคนะครับ เอ้า ผมดึงเข้ามาทำไมเนี่ยแป๊บนึงครับดึงผิดโอ้โหจบแล้วนะครับ อ่ะให้เขากลับบ้านไปก่อนนะครับ โอ้ ดึงผิดคนนะครับดึงผิด ไปหาโอ้อันนี้ไปหาเซฟ โอ้ยสวยโอ้โหมันอยู่นี่พอดีเลย สวัสดีครับน้องเซฟมันไม่เห็นนะครับ ทำอะไรกับมันดีวะ ทำอะไรกับมันดีวะทับคิวแม่งเลยนะครับฆ่าไอ้เซฟดีกว่านะครับไม่มีอะไรทำละ เอาเป็นเหมือนเดิมนะครับช้ามาก ไอ้เซฟเดี๋ยวเจอกันนะน้องเซฟน้องชายสุดที่รัก VP เหรอ เดี๋ยวผมจะว้าไปหาคนที่อยู่บ้านแล้วก็ไปลาก NPC นะครับ Q เซฟ ฮึบจุบเอ้า ไม่เห็นชื่อ เอ้า เขียนผิดเหรอวะ Q save zone save zone save zone 24โชคดีนะน้องรัก อยู่เฉยๆผมก็ตายแอด <laughs> ไปหาใครดีเนาะคนต่อไปนะครับไป อ๋อ มีคนนี้นะครับ TP ไอคนนี้ก็พิมพ์เก่งนะครับไอคนเนี้ย นี่ สวัสดีครับนี่ เชฟทำอะไรอยู่เดี๋ยวช่วยขุดนะครับ เดี๋ยวพี่จะช่วยขุดนะน้องชาย เดี๋ยวพี่จะช่วยขุดนะครับ What the fuck เอาแล้ว ไม่เกี่ยวกับแอดมินนะน้องๆ เดี๋ยวพี่ช่วยขุดนะ ฮ่า เดี๋ยวพี่ช่วยขุดครับไม่ต้องห่วง เอางงเฮ้ย เฮียอะไรวะเนี่ยเอา ขุดอีกเหรอได้ครับเดี๋ยวพี่ ช่วยขุดอีกนะ เอา <laughs> ครับ ต้องไปหาคนที่มันอยู่บ้านเดี๋ยวไปลาก NPC แม่ง ขุดอีกทีนึงอ่ะโอเคโอเคคนนี้พอนะไปหาคนที่อยู่บ้าน คนนี้อยู่ไหม คนที่อยู่บ้าน NPC เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ขออนุญาตหาก่อนนะครับ คนไหนว่าที่มันอยู่บ้านนะ แป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตหาอยู่นะ อันนี้ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ ไอ้บูมไปหาไอ้ซูเปอร์ VP ดีกว่า แอดไม่อยู่เฮ้ยนี่ไงไอ้นี่อยู่ โอเคโอเค บูมไอ้บูม นี่ไงครับสวัสดีครับ ไหนเอ่ย ว้าว สร้างบ้านสวยนะเนี่ย อ่ะผมจะสั่งให้มันนั่งลงนะครับผมจะสั่งให้ไอ้บูมนั่งลงนะครับอ่ะดูนะ ผมจะสั่งให้บูมนั่งลงนะครับ1 2 3บูมนั่งลงนะ บูมเอ็งนั่งลงนะปุ๊บเอานะเอาเหี้ยนั่งแล้ว เอางงงงงง อ่ะบูมนั่งใหม่นะบูม <laughs> เอาบูมอีกทีนะบูม จะได้ไม่เหนื่อย อ่ะบูมอีก2รอบบูม <laughs> ไอ้เหี้ยนะคนอะไรนั่งลอยฟ้าได้ครับ เอาสตันตอนนี้สตันแดก ทำไมผมลอยกลางอากาศอะแอดไม่รู้แอดไม่อยู่นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าไปทุบอย่าไปทุบ เฮ้ยไอ้นี่มา ไอ้นี่มา มาทำไมบ้านเขาอะ มาทำไมบ้านเขาอะมาทำไม มาทำไมอ๋ออยากนั่งด้วยกันใช่ไหมเดี๋ยวเอามานั่งด้วยกันนะครับ ดูสิ อะไร เชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยไอ้นี่มันเจออีกแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ๊ะ เฮ้ยมึงขึ้นไปทำไมบ้านผม บ้านใครอะ เฮ้ยมาเยอะเลยนะครับทุกคนมาเยอะเลยเดี๋ยวผมจะโชว์กายกรรม โชว์กายกรรม โอ้ยตีกันเฉยเลย บ้านผม <laughs> สัตว์เอา <laughs> กวนตีนกวนส้นตีน พี่ทำอะไร เอาได้เล่น <laughs> ได้เล่นเล่นลิ้นนะ เออมึงขึ้นไปมึงขึ้นไป ทับคิวเลยครับทับคิวเลยนะครับ ตายหนึ่ง <laughs> ได้เล่นเหรอ พี่เซฟทำเหรอใครวะ <laughs> เอาแล้วโป้ อันนี้ใครวะ ไอเซฟเหรอ ไอเซฟเอาให้ไอเซฟมันนั่งดีกว่า นั่งเซฟเออเชี่ยแอดอยู่ไหน โอ้ยเฮียด่ากูแล้วป่ะ หลุดโลกเลยไอ เออ เออ <laughs> เอา เออพี่แอดผมจะร้องแล้ว โอเคคนนี้พอละนะครับให้มัน หาปริศนาเอานะครับเดี๋ยวพาไอ้นี่ไป ไม่ได้แดกกู หาไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่น่าจะเด็กใหม่นะครับ เออน้องคนนี้น่าจะเป็นเด็กใหม่นะครับ <laughs> เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ไหม ทำไมผมเป็นรูเลยอะรูโบเลย เอาเขาไม่อยู่อะฮัลโหล อุ้ย เปลี่ยนเซิร์ฟเล่นแม่ง <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาแล้วเดือดแล้วนะครับตอนนี้เดือดแล้วนะครับ <laughs> แรงไหมปะวะแล้วแต่นะครับมันเป็นการหยอกเล่นเฉยๆนะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะ ซึ่งกูแตกไปทีนึง <laughs> ไปหานัชชาดีกว่านะครับ นัชชัยพรนะครับอู้มีแต่คนอยู่นรกเลยว่ะ นรกมันไม่หนุกต้อง ไปหาใครนอ นี่อยู่บ้านไหมจ๊ะฮัลโหลอ้าวอยู่บ้านด้วยมี NPC ไหม มี NPC ไหมจ๊ะ อ่ะเอาเดี๋ยวนั่งเรือพายเองดีกว่า เรือพายเองนะครับ ไปแล้วนะไม่มองเลยเหรอ ไม่มองเลยเหรอ ฮัลโหล เนี่ย เรือพายเองเลยนะเนี่ย โอ้โหไม่อยู่คนนี้ไม่อยู่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปแกล้งนี่ดีกว่ามันจะได้รู้ โอเคเอ้ยก็คนเดิมโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีชื่อ เซฟทีพีแบงค์เซฟ ไปพายเรือเล่นโชว์นี่ดีกว่า <laughs> อะไรวะ แม่งวางเรือตรงนี้แม่งขึ้นเรือเลยเป็นไร ฟิล์มแม่ไม่รัก <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเรือติดเรือติดอุ้ยอุ้ย ไอ้พวกนี้มันก็ไม่รู้นะมันโง่จริงไอ้พวกเนี้ย ควาย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรือมันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย โห ไม่น่าจะไม่มีน่าจะมีคนเห็นนะมันเป็นเรือล่องหนนะครับ เดี๋ยวไปต้องไปต้องไปไหม ไปไหมตอนนี้เดือดเดือด นี่เดือดเดือดเดือด นี่เดือด ไข่โป๊ เรือล่องหนตอนนี้ <laughs> ไม่รู้อุ้ย เฮ้ยมันจะบั๊กเรือเหรอวะ เรือล่องหนนะครับเฮ้ยมันมีคนอยู่ไม่เห็นตัว <laughs> เออ เบิ่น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 นั่นนั่นนั่น กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับ ดูนี่ไอ้เหี้ยพากันมุมเต็มเลย โปรถ้าคุณแสดงตัวตอนนี้มันยังทันนะ เล่นแม่งให้หนัก <laughs> อุ๊ยเอ้ยเรือฉันหาย ไม่เป็นไรเราขับใหม่นะครับเรือล่องหน เออ เดิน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 โอ้ <laughs> เน็ตเซิร์ฟพิมพ์กันใหญ่นะครับ มันตามจับโปนะครับ น้องๆก็ไม่รู้ <laughs> กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าวอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย เออใช่ ใช่ เอาขุดอีกทีหนึ่งเป็นไรขุดอีกทีหนึ่งเป็นไร <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเฉลยน้องๆดีกว่าเฮียเดี๋ยวมันใหญ่มากกว่านี้ครับ <laughs> โอเคครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ใครอยากเล่นก็เข้าเซิร์ฟนี้มาได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วโอ้ยสะใจเฮียแม่งด่ากันเยอะเลย <laughs> โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย